กรี๊ดกันรัวๆ แจ็คสันหวังจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่แรกในไทย และแล้ววันที่ทุกคนเฝ้ารอก็มาถึงค่ะ เมื่อแจ็คสันหวังศิลปินหนุ่มสุดฮอตขวัญใจสาวๆทั้งไทยและทั่วโลก ได้ประกาศคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่แรกในกรุงเทพประเทศไทย เรียกว่าถ้าพูดถึงแจ็คสันหวังคงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเขาเป็นทั้งนักร้องและศิลปินที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นสมาชิกวง ก็อตเซเว่น เพื่อนร่วมวงของแบมแบม และสำหรับแจ็คสันหวังนั้นมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันตลอด ซึ่งเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาเพิ่ง comeback ด้วยอัลบั้ม Magic Man พร้อมเพลงไตเติ้ล Blue ซึ่งหลังจากปล่อยผลงานเพลงออกมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมาก และกลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตเพลงทั่วโลกไปแล้วค่ะ และวันนี้ก็มีข่าวดีที่ทุกๆคนรอคอยก็มาถึง เมื่อแจ็คสันหวังนักร้องและศิลปินสุดฮอตหลังจากที่ได้แวะเวียนมาประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดค่ะได้ประกาศจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก คอนเสิร์ต World Tour แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญจะเริ่มทัวร์ที่แรกที่กรุงเทพในประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยทางผู้จัดคอนเสิร์ตอย่าง เอ อี จี Present Asia ได้โพสต์บน Instagram ยืนยันกำหนดการ World Tour ของแจ็คสันหวังแล้วค่ะ และสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่แจ็คสันหวังทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยแล้วจะเดินทางไปทัวร์ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ตามด้วยสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสาม แจ็คสันหวังจะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตต่อที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในวันที่ สิบสอง มกราคม จากนั้นจะแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันที่ สิบห้า มกราคม และที่ดูไบในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ และคาดว่าจะมีการประกาศเพิ่มวันแสดงคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังในเร็วๆนี้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารอัปเดตของหนุ่มแจ็คสันหวังที่เรานำมารายงานในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ